สมัยก่อนทำไมต้องตัดผมวันอาทิตย์ แถวร้านบ้านผมนะ บ้านผมจะอยู่โซนบ้านนอกเนาะพ่อพ่อก็ตัดผมอยู่ ก็จะต้องตัดผมวันอาทิตย์ทำไมวันอาทิตย์อะมวย ก็จะมีมวยลูกค้าก็จะมาตั้งแต่เช้าเลยย่าจะขายก๋วยเตี๋ยวนะ feel ตอนนั้นอะ ย่าจะขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านตัดผมอ่าเป็นห้องเหมือนห้องแถวอะนะ ย่าจะขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีเก้าอี้พนักพิงกันนะยาวๆสมัยก่อนนะก็จะเป็นเหมือนแย่งอะแย่งแต่มันยาว จะมีทีวีอยู่จอหนึ่ง ก็คือเขาจะมากันแต่เช้าเลย เขาจะมากันตั้งแต่สามโมงเช้าสี่โมงเช้าอ่ะอ่าเขาก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวนี่กันก่อนก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวย่าผมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณที่เอาหมูสับเคาะใส่ถ้วยนะหมูสับเคาะใส่ถ้วย สมมติว่าเอาเส้นเล็กเส้นเล็กก็ลวก ลวกแล้วก็ใส่นะใส่ถ้วยไว้อ่าใส่ถ้วยใส่ผักไว้ใช่ไหมแล้วเขาจะมีถ้วยอีกอันหนึ่งย่านะก๋วยเตี๋ยวย่าผมนะเขาจะมีถ้วยอีกอันหนึ่ง ก็จะใส่ผักชีต้นหอม กุ้งแห้งนะสมัยก่อนกุ้งแห้งอะไรอะไรเค็มๆอ่ะ ไชเท้าหรืออะไรนะไชโป๊อะไรนะแล้วก็ใส่ อ่าน้ำปลา น้ำตาลชูรสน้ำส้ม แล้วก็กากหมูอะกากหมูเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นกากหมูแข็งนะเป็นกากมันเปลว แล้วก็เทียมทุบแค่แตกไม่ได้ตำแหลกนะครับโอ้โหแล้วก็ใส่เข้าไปในถ้วยนะแล้วก็หมูสับใช่ไหมแล้วน้ำซุปร้อนๆน้ำซุปกระดูกหมูจริงๆนะเขาไม่ได้ปรุงรสอะไรนะก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนอ่ะ เขาจะมาปรุงในถ้วย ปั๊บแล้วเขาก็ตักน้ำซุปมาแล้วเขาก็เคาะหมูสับอะนะเคาะเคาะเคาะให้มันสุกในถ้วยแล้วน้ำซุปมันก็จะหวานถูกไหมน้ำซุปมันก็จะหวานแล้วเขาก็ราดไป ราดทีแรกเข้าไปปั๊บแล้วราดที่สองเข้าไปคือแบบ ก็เหมือนล้างถ้วยนะแล้วก็เสิร์ฟอ่ะโหอย่างงี้ก๋วยเตี๋ยวโบราณสมัยก่อนอร่อยนะและย่าผมเนี่ยแล้วพ่อก็ตัดผมอ่ะวันละมาก่อนประมาณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ายี่สิบสามสิบหัวนะบ่ายสามต้องปิดประตูหนีนะอันนี้เรื่องจริงไม่ไม่ไม่ได้หลอกนะ คือต้องปิดประตูแล้วก็หนีออกหลังบ้านอ่ะเพื่อที่จะไม่ตัดอะนะพ่อนะอ่าก็กรณีที่ว่าก็กินข้าวก๋วยเตี๋ยวกันตอนเที่ยงปั๊บมวยก็จะมาประมาณบ่ายโมงเนาะก็ตัดผมกันเช้าสลับกันตัดไปพอบ่ายสองก็เริ่มดูมวยกันแล้วบ่ายโมงเริ่มดูมวยกันก็ปาร์ตี้น้ำเก๊กฮวยกัน แล้วก็สักมวยจบสามโมงครึ่งอะไรก็แยกย้ายกันกลับบ้านเมื่อก่อนเขามีความสุขนะเออผมก็มาดูผมก็เดินผ่านไปผ่านมาผมก็สงสัยว่าเออผมก็มี story นี้นะเดินออกเดินเข้าอ๋อเขาเป็นแบบนี้กันนี่หว่าพอเราโตขึ้นมาปั๊บเรามาดูว่าโอ้โหมันคือความสุขของคนสมัยก่อนจริงๆนะ ก็คือมานั่งแชร์กันห้าคนสิบคนเขาก็นั่งคุยกันเรื่องต่างๆนานาหนึ่งอาทิตย์นะนะ เออเขาก็มานั่งคุยกันไอคนที่ตัดผมก็ตัดไปไอคนที่เก๊กฮวยก็เก๊กฮวยไป ไอคนที่รู้ว่าวันนี้จะดื่มเก๊กฮวยเขาจะตัดก่อนเลยแล้วเขาก็นั่งคุยกันไปนะเป็นวันที่เขา relax มากนะสมัยก่อนผมว่ามันคลาสสิกดีนะอ่าใครมีอ่าเทคไอใครมีแบบเรื่องดีๆกว่านี้คอมเมนต์คอมเมนต์มาหน่อยนะพี่ๆช่างอายุห้าสิบหกสิบสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ผมภาพจำของผมมีประมาณนี้นะอ่าพ่อก็ตัดผมไปอะไรเงี้ยเออมันก็มีความสุขดีนะสมัยก่อนอ่ะอ่าอันนี้เรื่องราวของสมัยก่อนนะครับ